สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษนะคะ ของชาวราศีมังกรกันค่ะ ในลักษณะนิสัยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กัน ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวมังกรคะ ลักษณะนิสัยตลอดชีวิต พื้นชะตาที่แตกต่างกันออกไป จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ คำพยากรณ์นี้เพื่อเป็นแนวทางวางแผนกันล่วงหน้า ลักษณะนิสัยที่ดีอยู่แล้วก็ให้ปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ หากลักษณะนิสัยไหนที่รู้สึกว่าไม่ดีก็ให้ปรับแก้ไขให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ มาฟังคำพยากรณ์ลักษณะนิสัยของราศีมังกรกันได้เลยค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ลักษณะนิสัยโดยรวมของชาวมังกรนั้น เป็นคนนิ่งๆค่ะ แบบน้ำนิ่งไหลลึกค่ะ ไม่ชอบทำตัวเด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่นหรอกค่ะ แม้เพื่อนฝูงจะเยอะก็ตามนะคะ ในเรื่องของการเงินการทอง หล่นลงพื้นแค่เหรียญเดียว หาทุกซอกทุกมุม จนกว่าจะเจอนะคะ ไม่ใช่คนขี้เหนียวอะไรหรอกค่ะ แต่เป็นคนใช้เงินเป็นนะคะ เก็บเงินเก่งมากค่ะ เก็บหอมรอมริบเก่งเหลือเกินค่ะ เริ่มสร้างฐานะมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนขี้อายนะคะ กระมิดกระเมียน ชาวมังกรคะ เป็นสัตว์โบราณกาล เป็นสัตว์ชั้นสูงชั้นผู้ดี ผู้มีวาสนาบารมีมากนะคะ นิสัยดีค่ะ วัฒนธรรมดีงาม เป็นคนซับซ้อนดี ถือตัวถือตน หยิ่งในศักดิ์ในสีของตัวเองมากค่ะ เมื่อตัวเองไม่ผิด ก็จะหลังชนฝาเลยล่ะค่ะ ลำบากตั้งแต่เล็กๆมาแล้วนะคะ อดทนสู้งาน ไม่งอมืองอเท้าหรอกค่ะ ขยันทำมาหากินสร้างฐานะเป็นอย่างดีนะคะ ตะลุยบุกบาฝ่าฟัน ความลำบากเรียกได้ว่าลำบากกว่าจะเป็นมังกรผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างนี้นะคะ ค่อยๆตะเกียกตะกายขึ้นไปตลอดเวลา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมาตลอดค่ะ หากมีแรงแล้ว ไม่เหลียวหลังหรอกค่ะ ลุยเลย ไม่งึดไม่ง้อใครเลยค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนชาวมังกรกล่าวไว้นะคะ เป็นคนมีบุญวาสนามาแต่เกิด มาพร้อมกับความมั่นใจ มีความทะเยอทะยาน ชาวมังกรคะ เป็นคนเจรจาอ่อนหวาน มีฉอล้อ โน้มน้าวจิตใจคนเก่งมากๆค่ะ พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นชาวมังกร รวยมานักต่อนักแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ชาวมังกรบอก ถึงจะเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาก็เพราะในงานเท่านั้นนะคะ ในชีวิตจริงไม่ประจบสอพอหรอกนะคะ ไม่ชอบให้คนอื่นมาประจบสอพอตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ นิสัยค่อนข้างจะทะนงถือตัว ตอนช่วงวัยรุ่นฤทธิเดชยังเยอะอยู่นะคะ ยังเป็นมังกรหนุ่ม มังกรสาว ผู้ไม่เคยท่องโลกกว้าง นิสัยจะออกไปทางดันทุรันอยู่นะคะ ไม่ออกไปทางเจรจาหรอกค่ะ ทำตัวแบบนี้ โลกแบบนี้ โลกแห่งราหู โลกแห่งเสแสร้งนะคะ ส่วนใหญ่ก็เพื่อประโยชน์ให้ได้มาเท่านั้นเองค่ะ ไม่ใช่โลกแห่งวรรณคดีที่มังกรจากมาหรอกนะคะ หลายๆคนก็รอดบ้าง ปรับตัวทันบ้าง หลายท่านก็ร่วงถลาลงกลับไปจุดเดิมจุดเริ่มต้น พอผ่านช่วงวัยรุ่นมาแล้ว เป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ มีความรู้รอบด้าน จะมีอำนาจบารมี จะได้รับความเกรงอกเกรงใจจากผู้อื่นอยู่เสมอ ใครที่คิดเป็นคู่แข่งกับมังกรนั้นยากอยู่นะคะ น้ำนิ่งไหลลึก อย่าไปเป็นคู่แข่งเลยค่ะ เสียเปรียบค่ะ ชาวมังกรคิดและวางแผนหลายก้าวกว่าคู่แข่งเสมอๆ หากคุณเผลอจะแซงเลยไม่เหลียวหลัง ไม่เปิดโอกาสให้แซงหรอกค่ะ ชาวมังกรบอกนะคะ ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ สำหรับลักษณะนิสัยชาวมังกร คำทำนายลักษณะนิสัยมีเยอะมากมายค่ะ หยิบยกขึ้นมาเป็นบางส่วนบางตอน จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ ทิศทางโดยรวมลักษณะนิสัยโดยรวมจะเป็นลักษณะแบบนี้ละค่ะ ฝากติดตามดวงรายเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีมังกร ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นและลักษณะนิสัย หากลักษณะนิสัยดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรค่ะ หากลักษณะนิสัยอะไรที่รู้สึกต้องปรับแก้ก็แก้ไขให้ดีขึ้นไปนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดมาแล้ว จะออกไปไหนก็ปิดแมสด้วยนะคะ แล้วก็ล้างมือเวลารับประทานอาหารค่ะ ดูแลสุขภาพและใส่ใจตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายกันค่ะ